ราศีที่มีความโดดเด่นในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดห้าราศีที่เราจะได้เอ่ยให้ท่านได้รับฟังกันว่าทั้งหมดห้าราศีนี้ดวงของท่าน ในเรื่องของการงานการทำมาหากินการครองเรือนหรือว่าในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีผลดีจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ทั้งหมดห้าราศีนี้เรามารับฟังกันได้ราศีที่ห้าที่เราจัดขึ้นนั้นก็คือราศีพิจิก ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายนนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรงานของท่านในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าดีท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองงานของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภทำแล้วจะมีความสุขสนุกสนานกับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็จะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงให้กำลังใจและตัวของท่านนั้นก็จะมีคนคอยให้กำลังใจรอบข้างเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงาน ชาวราศีพิจิกจะไม่มีปัญหาอะไรในช่วงของเดือนเมษายนท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นที่เคยทำเอาไว้จะส่งเสริมให้ดวงของท่านนั้นมีความแข็งแกร่ง เกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำคนบริวารรอบข้างก็ให้การสนับสนุนท่านท่านจะเอ่ยปากอะไรขอร้องอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านจะมีคนให้การสนับสนุนอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นของแพงหรือว่าของใหญ่อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านอยากได้ท่านก็จะมีความสำเร็จการลงทุนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีผลดีจะมีกำลิกำไรเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน เหมาะกับการลงทุนอย่างมากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านชอบเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็จะขายดิบขายดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้อันดับที่สี่นั้นก็ต้องยกให้กับราศีตุล ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวัง ก็มีอยู่บ้างชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนต้นๆนี้ท่านจะจับจ่ายใช้สอยอะไรท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่บ่อยครั้งรายจ่ายอาจจะมีมากกว่ารายรับในช่วงของต้นต้นเดือนเมษายนนี้การจ่ายเงินจ่ายทองอันนี้ท่านระวังอาจจะมีของที่ต้องจ่ายมีทั้งของในครอบครัวและของใช้ต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการชำรุผุพังหรืออาจจะต้องมีการซื้อมาเสริมท่านก็จะต้องจ่ายเงินจ่ายทองในช่วงนี้ถือว่ารายจ่ายจะมีมากกว่ารายรับในช่วงของต้นต้นเดือน แต่พอถึงในช่วงของปลายเดือนต่อไปก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีเป็นเงินเป็นทองเข้ามาเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นถือว่าดวงของท่านก็จะกลับมาดีขึ้นมาอีกเรื่อยๆในช่วงของการเงินการทองในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอยจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านลงทุนอะไรเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลดีกับตัวของท่านชาวราศีตุลถือว่าในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานเล็กงานใหญ่ ท่านก็ทำได้ทางนั้นเพราะว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่เคยว่างงานหรือว่าตกงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะมีงานทำเข้ามาเสริมงานที่ท่านทำนั้นจะมีงานที่ดีเป็นงานที่ทำแล้วมีชื่อมีเสียงอีกด้วย เรียกว่าในเรื่องของการงานการเงินจะไปดีในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ต่อมาอันดับที่สามเรามาดูซิว่าราศีอะไรนั่นก็คือราศีกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นับว่าดวงของท่านก็ดีขึ้นมาอีกในช่วงนี้ดวงชะตาราศีของท่านนั้นจะมีมีคนให้การสนับสนุนท่านมากมาย เกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่ว่างงานตกงานก็จะได้งานทำในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันนั้นจะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการทำมาหากินการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรบางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีเจ้านายให้การสนับสนุนและมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นบางคนได้ย้ายงานจากงานเก่าๆไปทำงานใหม่ๆเป็นงานที่ดีกว่างานเก่าเพราะฉะนั้นถือว่าดวงการงานของท่านนั้นมีความรุ่งโรจน์และมีความสดใส ในช่วงนี้การทำงานของท่านนั้นจะไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัด ทำอะไรก็พรั่งพร้อมร้อมกันอยู่ดีๆในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน <coughs> ทำงานส่วนรวม ก็ถือว่า <coughs> เป็นงานที่ดี <coughs> ท่านทำงานส่วนรวมไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและ <coughs> มีคนสนับสนุนท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านที่ทำนั้นจะมีความสะดวก และมีคนให้กำลังใจท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันนั้นหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านเรียกว่าการเงินนั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆเรียกว่าไม่ขาดมือไม่ขาดกระเป๋าในช่วงนี้ถือว่าการใช้เงินใช้ทองของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกด้วยในเรื่องของการใช้งานใช้เงินในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรให้การปรึกษาหารือนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้ต่อมาเรามาดูราศีที่สองกันบ้าง นั่นก็คือราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีสิ่งที่ท่านไม่เคยมี ก็จะมีเข้ามาหาท่าน <coughs> ในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านเคยขลุกขลักท่านเคยสะดุดอยู่ในช่วงของเดือนที่แล้วในในในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่ค่อยมีชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีก็มีจับจ่ายใช้สอยบางทีก็ไม่มีขาดมือกินมืออะไรตำนองนั้นแต่ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะอุดมสมบูรณ์การงานการเงินก็ถือว่าดีในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากได้อะไร ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีสิงห์ก็ย่อมจะได้มาดังใจที่ท่านต้องการบางคนอยากจะได้ของใหญ่ๆอาทิเช่นบ้านเช่นรถหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือท่านก็สามารถซื้อได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นั้นจะดีในช่วงของกลางเดือนเมษายนนี้ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ดวงของท่านนั้นดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำมาหากินของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความราบรื่นจะมีความโดดเด่นอีกด้วยในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีในช่วงของเดือนเมษายนตอนปลายปลายเดือนในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสทองได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาเรามาดูราศีที่หนึ่งนั่นก็คือราศีกรกฎท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสทองได้รับทรัพย์จับเงินก้อนจะทำอะไรในช่วงนี้ดวงของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมั่งมีเงินทองบางคนได้เป็นเศรษฐีได้ได้มีเงินมีทองเป็นเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็มีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันการทำงานไม่ว่าจะทำงานอะไรในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะมีงานที่ดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะได้เป็นเจ้าคนนายคนท่านจะได้เป็นเจ้านายที่มีลูกน้องและมีบริวารอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทก็จะมีเพื่อนฝูงอีกมากมายชาวราศีกรกฎนั้นนับว่าดวงของท่านดีวาจาของท่านนั้นมีเสน่ห์พูดอะไรก็มีคนคอยเชื่อฟังมีคนนับหน้าถือตาดวงของท่านนั้นในอนาคตอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนในเรื่องของการทำมาหากินนั้นท่านมีปัญญาที่เฉลียวฉลาด <coughs> มองเห็นใน <coughs> ในสิ่งที่ดีๆในเรื่องของการทำมาหากิน จึงทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีความรุ่งโรจน์เกี่ยวกับในเรื่องของ <coughs> การทำงาน การทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัว หรือท่านจะทำงานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็มีคนให้กำลังใจมีโชคมีลาภมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวก็ถือว่าดวงของท่านก็ดีจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นดวงของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งหมดห้าราศีนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีดีบ้างมีสิ่งที่ท่านต้องระวังและมีสิ่งที่ท่านต้องละแวงทั้งหมดห้าราศีที่เรามาเอ่ยบอกนั้นก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี